One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับนะครับพบกับผมติณัฐพลนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เฮียตี๋ story นะครับรายการที่มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเชลซีและเชฟฟิลด์นะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะฮะเตะกันเมื่อคืนนะครับสำหรับเชลซีนะครับไปบุก เชฟฟิลด์นะครับไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ผลออกมาครับไปว่า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเชลซียับเลยสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แล้วก็มาดูสถิติกันนะว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เชลซีพ่ายเกมนี้ครับก็มาดูครับ สถิติทีมนะครับเชฟฟิลด์ยิงลูกไปทั้งหมดแปดลูกนะครับเชลซียิงลูกไปทั้งหมดสิบสามลูก เชฟฟิลด์ยิงตรงกรอบสี่ลูกนะครับแล้วก็เชลซีก็ยิงตรงกรอบสี่ลูกเท่ากันนะครับแต่ว่า ทางเชฟฟิลด์เนี่ยคมกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็การครองบอลนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเชฟฟิลด์ส่วนเชลซีครองบอลได้มากถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่าทำฟาวล์นะครับเชฟฟิลด์ฟาวล์ไปทั้งหมดแปดครั้งนะครับเชลซีฟาวล์ไปทั้งหมดหกครั้งใบเหลืองนะครับมีฝั่งของเชฟฟิลด์หนึ่งใบครับของเชลซีไม่มีนะครับศูนย์นะฮะใบแดงเกมนี้เป็นศูนย์ทั้งสองฝ่ายนะครับล้ำหน้ามีของเชฟฟิลด์ล้ำไปแค่ลูกเดียวนะครับ ก็อ่า ของเชลซีไม่มีนะส่วนเตะมุมครับเชฟเชฟฟิลด์เนี่ยมีโอกาสเตะมุมสี่ครั้งส่วนเชลซีนะครับมีโอกาสเตะมุมถึงหกครั้งครับ ก็ต่อไปเป็นไทม์ไลน์ในเกมระหว่างเชลซีกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเนาะเริ่มเกมได้สามนาทีครับจอร์จบลาด็อกนะครับโดนใบเหลืองนะเป็นใบเหลืองใบใบเดียวนะครับในเกมนี้นะครับก็ ต่อมาครับนาทีที่สิบแปดนะครับเดวิดแมคโกรดิกนะครับยิงประตูขึ้นนำให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ และก็ พอมาในนาทีที่สามสิบสามนะครับแม็กเบอร์ดี้นะครับก็ขึ้นโหม่งให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นำห่างเชลซีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็จบครึ่งแรกโดยสกอร์นี้ฮะ สองประตูต่อศูนย์นะครับเชฟฟิลด์เป็นฝ่ายนำและก็ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมาได้ประตูขึ้นนำประตูที่สามมาจากเดวิดแม็กโกรดิกคนเดิมนะครับคนที่ยิงประตูแรกให้นะแล้วก็สกอร์ก็จบกันในเกมนี้ครับสามประตูต่อศูนย์ครับ